เพื่อนก็อาจจะเป็นไม่ได้แล้ว เพจดังแฉสนั่นคู่รักติดหญิง ลั่นขอเป็นพ่อที่ดีบ้าง เรียกได้ว่าล่าสุดจากกรณีที่เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ปริศนาข้อความว่า เป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็ควรเป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้ในชีวิตหนึ่งเถอะกราบ ด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ออกมาเมาส์คู่รักที่อาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วด้วย โดยบอกว่ามีอยู่คู่หนึ่งที่ไม่อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ เหมือนเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่ปิ่นเนี่ยออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้สถานะก็เป็นเพื่อนกันไปทายกันเอง โดยคู่นี้ไม่หย่าสักที ชีวิตดาราคนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป อยากเตือนผัวดาราท่านหนึ่งเป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็เป็นพ่อที่ดีของลูกให้ได้บ้างครั้งหนึ่งในชีวิต มีครอบครัวหนึ่งตอนนี้เป็นพ่อที่ดีไม่ได้ แล้วก็ไม่พอนะ เป็นผัวที่ดีไม่ได้ก็ไม่พออีก ทุกวันนี้ยังติดชะนีไม่พอไปเที่ยวเล้าแถวเอกมัยอีกด้วย เตือนไว้ก่อนมันจะทำให้เมียของคุณไม่สามารถจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณได้ การทำพฤติกรรมแบบนี้คู่เจและปิ่นเนี่ยโอเคแล้ว ส่วนอีกคู่ช่วยดูแลตัวเองด้วย อย่าคิดว่าคนอื่นไม่เห็น